น่าจะพาโดดไหม
ใช่แล้วไอ้พาโดดอะชนะแน่
อ่ะจัดไป
ๆตาที่แล้วที่เราเกือบชนะเนี่ย90%มาเพราะว่าไอ้พาโดด
อืม ขอเป็นที่ไม่ค่อยเดือดนะ
ฮะ
ขอเป็นที่ที่ไม่ค่อยเดือดนะ
ไม่ค่อยเดือดใช่ไหม
ใช่ใช่
ได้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 
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่า
เดี๋ยวกลางทะเลแล้วลงเลย
โอ้ นั่นก็ไม่เดือดเกิน
เราไปนี่ดีกว่า
เอ่ม
I don't know where we are, but I'll get us out of here, Kelly.
เดี๋ยวนะ
Promise.
อ๋อไปข้างหลังนึกว่าลงซิปเวย์
บ่อโคลนบ่อโคลนแถวบ่อโคลนอ่ะเพราะว่า บ่อโคลนไม่มีคนมาเพราะว่ามันเหม็นแล้วก็มันเลอะด้วย
ชื่อบ่อโคลนทำไมมีแต่บ้านวะ
เอาโคลนมาทำบ้านแล้วเอาปูนฉาบไปอีกรอบนึงอ่ะ
อยู่รอดได้ไงวันนี้
แล้วก็
ได้ปืนแล้ว
โอ้ได้ปืนแล้ว คุณเวฟครับผมได้ปืนแล้วพร้อมบวกไปลุยยูสี่อันเดียว
กูได้ไว้ใจ ใจเย็น ใจเย็นยังไม่ได้ปืนเลยให้พร้อมๆก่อน
ผมมีปุ่มเก็บอัตโนมัตินะครับท่านผู้ชมไม่ต้องอิจฉาเอาเรื่อง เอ้ยไอ้ปืนระเบิดค่อนข้างคิดว่ามีประโยชน์กับยูสี่เพราะว่ามัน แตกในเลยอะ
เดี๋ยวนะ แปลกๆแล้ว
เก็บเฉพาะของที่จำเป็นนะพวกข้าวเหนียวหมูปิ้งอะไรพวกเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีด้วยเหรอ
มันก็อาจจะมีใครอาจจะทิ้งไว้ก็ได้ก็เราก็เก็บมาเป็นเสบียงไง เผื่อวิ่งไปแล้วหิว
โอเค เห็ดก็กินได้ดู
ถามจริงไม่มีข้าวเหนียวไก่ย่างเหรอ
อะไรนะ
ไม่มีข้าวเหนียวไก่ย่างเหรอมีแต่เห็ดให้กินอ่ะ
ไม่น่ามีอะ มีแต่ข้าวเหนียวกับเห็ดนะดิ
เดี๋ยวเก็บของเสร็จเดี๋ยวเดินเข้าเซเว่นเดี๋ยวหาเซเว่นเข้าอ่ะ เห็ดนี่ก็ไม่รู้ว่ามันมีโดนใครแทงอะไรมาเปล่าเนี่ยโอ้
เดี๋ยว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 ซาวมันแปลกๆนะ
ขยมเห็ด
โอ้ นั่นเลยอะโอ้โห
รถแมคโคร
มันขับได้เหรอ
ผมจะไอ้นี่ ดีวัสเตเตอร์แปลงร่างออกมา
กำลังแปลงร่างอะโดนรุ่นพี่เขมือบไปอยู่ในร่างเดียวกัน
เชี่ย รวมกันหลายๆร่าง Reverse
แล้วก็ตายไปทั้งหมดนั่นแหละ
ใช่แล้วก็ตายโง่มาก
เหลือรถปูนไว้ให้รถให้เครื่องบินมาขย่ม
เออ อุ้ยอุ้ย ผมได้ของดีนั้นเลยท่านผู้ชม
ฟองอะไรนะ
โอ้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  โอ้ยเห็ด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 เจอเห็ดอ๋อมีคนเก็บเห็ดแล้ว
เดี๋ยวนะ จะกินแล้ว เอาไปดิอาสาไม่กินแล้วอ่ะ
อ๋อได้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 ที่จริงเราไม่ได้มาทำอะไรหรอกพี่มา
<laughs>
กินทางปากแล้วมันไม่เร็วไงก็เลยขมิบเอา
ฮะ อยากรู้ว่าไอ้ตัวนี้มันเพิ่ม EP ได้ไหม
อะไรอะเฮ้ยพี่มีโรคอะไรด้วยเบสเบส
เฮ้ยเพิ่มได้อ้ายเพิ่มได้
พี่มีโรคอะไรไม่รู้เมื่อกี้อ๋อเพิ่มได้เราตกเป็นเป้านิ่งนะ
อ๋อไอ้ โลนี้มัน เอามันเพิ่ม EP ไง เลือดเหลืองอ่ะ
ไอ้ไข้พีนะ
ใช่ใช่ ไปอ้ายเข้าวงดีกว่าวงตามตูดมาแล้ว
ได้เลย
อยากเล่นปืนอาร์กอ่ะ
ฮะ
อยากเล่นปืนอาร์กอ่ะ
หาปืนอัก ได้ยินเสียงได้ยินเสียงได้ยินเสียง
ใจเย็นใจเย็น เสียงอะไร
เสียงรถ
อ๋อนั่นเครื่องบิน
ดูแล้วน่าจะเป็นรถกระบะ อีซูซูดีแม็กเฮ้ยนั่นไงอีซูซูดีแม็กอีซูซูดีแม็ก
เฮ้ยอ้ายมี
ดีแม็กดีแม็ก
อ๋อมันขับ เห็นแล้วอ้ายหลบก่อน
เฮ้ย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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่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 ละไม่ใช่ละเฮ้ยกระสุนอะไรห้านัดยังไม่ได้ใช้สักอันเลย เอามาแน่นอนน้องผมอยู่แล้วชุบชุบชุบพี่แล้วชนะเลยชุบพี่แล้วชนะเลยเชื่อดิแบบพี่ลงรถชนะเลยอ่ะ
มันมีอีกตัวหนึ่งดักวงอยู่อ่ะเข้าวงยาก
ต้องอ้อมไป
ไม่รู้มันอยู่ไหนเห็นแล้ว สองตัว
ชุบพี่ก่อนดีกว่าไหม
มีสองตัวชุบไงอะ
วิ่งอ้อมหนีไปที่อื่นไงเล่า ตอนนี้วงยังไม่แรงอ่ะ
มันจะแรงเดี๋ยวนี้แหละ
น่ะรถมีรถอยู่อ่ะ อ้าว
นั่นรถพัง
รถพังด้วย
อืมไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ
วิ่งถอยไปนั่นแหละมีร้านค้าอยู่ถอยไปเลยมีร้านค้าอยู่ ร้านค้าอยู่นี่มีสัญญาณ พอพี่เกิดปุ๊บชนะเลย
อ่าอันนี้ดีกว่าอีกอันหนึ่งมันหมดอ่ะ
But I'll get us out of here, Kelly! I promise!
ใครทำน้อง
มีรถไหมเนี่ย
กู ใครทำน้อง
ใจเย็นนะ เอาชีวิตรอดก่อน มีรถนี่หว่าตรงนี้
มาละ ใคร ใครที่ทำน้องอ้ายไว้เจ็บแบบว่าเจ็บแสบ แยบเข็นจะต้องโดนอ้ายจัดการด้วย ทวารหนัก
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
<laughs>
โอ้
ได้แล้วจะขับรถไป อะไรอาเจออะไร
จมน้ำอยู่จมน้ำอ้ายกำลังไอ้นี่อยู่
อืม
เยี่ยวในน้ำอยู่แป๊บนึง เฮ้ยเห็ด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 เจอเห็ดไม่ได้เลยคุณผู้ชมครับ
กำลังขับรถไปไอ้ ตรงนี้คนยังเดือดเลย อยู่ไม่ไหว
มามามาไอ้ส่งโดรนไปแล้ว
ส่งมาทำไม
ไปส่องดูว่าไอ้หน้าจืดนั่นยุ่งกับแฟนอ้ายเปล่า
ไอ้หน้าจืดนั่นใคร มีคนซ้ายมือแต่หลบก่อน เอ้ยมันหันได้เหรอ
ไอ้ซุ่มอยู่ไอ้ซุ่มอยู่มันอยู่ไหนวะ
โอ้โหมาอยู่หน้าตรงโดนไอ้อะ
ฮะไอ้ไม่มีรถนะ
ตรงโดรนตรงโดรน
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
แต่มันไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะอ๋ออยู่หน้าบ้านส่งโดรนมายิง
ไปตรงนั้น
อยู่ตรง mark อะ เอ๊ะบอทยิงไม่ใช่บอทว่ะคน
คนคน
สองตัว
ใช่
สองตัวไอ้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้แย่สองตัว แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
มันไปไหนตัวหนึ่ง
แตกหนึ่ง
มันยิงอะไรมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยิงขี้แมวมา เอาไปไหนแล้ววะ
อยู่ไอ้วอยวอยวอแตกหมดแตกหมด
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ได้ไอ้ได้โอ้โหสุดยอดไปเลยท่านผู้ชมครับถือเป็นประสบการณ์ที่ดีเลยนะครับ
ฮะ กระสุนลูกซองอ้าวหายไม่มี
โย เฮ้ยไอ้บินได้แล้วเฮ้ย ไอ้บินได้
ซื้ออะไรมา
ไอ้ไอรอนแมน
ไม่ซื้ออะไรมา
ฉันคือโทนี่สตาร์ค
ปืนอาร์คพันเริ่มต้นเอามาเลย ยิงอะไร
น้องอ้ายไม่นะน้องอ้าย
ไอ้ก็ฮะ
มันอยู่ไหนอ่ะ
เอาไอ้
ไอ้หา
นี่ไปไหน อ๋ออ๋อมีเสียงตีนไอ้มีเสียงตีน
มันอยู่ข้างบนเหรอ
น่าจะอยู่ข้างบน ห่วงเก็บของเพลินเกิน
แล้วเราจะขึ้นข้างบนยังไงวะ
เอ้ยอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก แต่อยู่ตรงไหนไม่รู้
ไอ้ไปปุ๊บชีวิตมันจบปั๊บ
มีเสียงปืน ไอ้หาที่แคมป์ดีกว่าเพราะว่าคนมันเริ่มมากันแล้วเหลืออีกสองตัวสุดท้าย
เฮ้ยแอบด้วยเราไป
เสียงตีนเสียงตีน
ฮะ
มีเสียงตีน
เสียงปักธงก่อนปักธงก่อน
ก็ยิงแล้วยิงแล้ว
นี่นี่นี่ปักธงปักธง
เอ้าอยู่ไหนวะข้างบนเหรอ
งานนี้ต้องวัดว่าใครติดกว่ากัน
อ๋อ อ๋อ บนหลังคา
เชิงไม่บอกว่า
นั่นน่ะอยู่บนหลังคาสองตัวเลย
งั้นก็ต้องวัดแล้วว่าใครถึกกว่ากัน
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งอยู่บนหลังคา
ยิงยิงสนับสนุนโยนไปแล้ว
จ๋อม
เอ้ย
ตายตัวหนึ่ง
บนหลังคาเราทำไงอ่ะ
ต้องให้มันลงมาไม่ก็ขึ้นไปหามันอ่ะแต่ไม่รู้จะขึ้นทางไหนดี
ไอ้บินได้นะแต่ไอ้บินไปไม่ถึงอ่ะ
ไม่ต้องหรอกอ้ายให้มันลงมาเอง
เอ้ยใครยิงใครยิงใครยิงน้องเดี๋ยวก็โดนสอยหรอกเอาเรื่อง
มียาอยู่เจ็ด มันปล่อยโดรนมา
งานนี้มันถึงแค่เราต้องวัดแล้วว่าใครถึกกว่ากันอ่ะ เก็บกล่องเลือดไว้เลยเชื่อพี่
พันยา พันยาแข่ง ยังไงมันก็ต้องลงมาเพราะว่าวงมันบีบตรงกลางอ่ะที่มันเป็นรูอ่ะมันต้องโดดลงมาเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เห็นแล้ว เออเจ็บเจ็บเจ็บ กระโดดทำไมวะ มันเจ็บไอ้มันเจ็บ
ใช่มันเจ็บอยู่แล้ว
โดดลงมาสิ ไอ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  แล้วจะไปอยู่ทำไมสูงสูงนั่นน่ะ
ใช่ขึ้นเพิ่งตึงไปทำไมอ่ะ อยากถามเจ๊ว่าขึ้นไปทำไมครับเจ๊
แตก
เอา <laughs> แน่นอนอยู่แล้วกระสุนที่เมื่อกี้เห็นว่าเมื่อกี้กระสุน ลอยขึ้นไปแล้วลมพัดใส่หน้าตายเลยอ่ะ เอาโอ้โห แรงแรงกำลังขึ้นแรงกำลังขึ้น
อีกสักนิด